เอา30จุดเลยเฮ้ยแป๊บนึง
เปา
ดูก่อน
ตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่มาเต็น
ตอนนี้เหลือ1.9 ล้านครับลุงถ้าซื้อเหล็กก็น่าจะเหลือประมาณล้านหนึ่ง ของแพงครับลุงไฟฟ้า
ชิบหายละ เงินกูเริ่มร่อยหรอ
เอาผมดูแป๊บนึงนะ
เฉย ขอทานออนไลน์อยู่ไม่ไกลไอสัตว์หรือว่าให้คนชน หาดูคนรวยก่อน เฉยขอทานออนไลน์อยู่ไม่ไกลแล้วไอสัตว์
มีใครมีกระสุนขายไหมครับ
กระสุนกูมี150นัดอยู่ในตู้เก่าว่าจะมาขายอยู่ <laughs> เย้ ออกปล้นดีไหมเนี่ยใช้คอนปล้นเหรอวะไอสัตว์ เหี้ย เดี๋ยวผมไปดูของขึ้นฉลามก่อน จะทำอะไร เกาะลอยฟงลอยฟ้ารับมายังอ่ะมาตินพวกไม้สมงสวรรค์อ่ะ
รับครบหมดแล้วครับ
อุ้ยเหี้ยกูจะได้ตีไรสัตว์วันนี้แหละ
กระเป๋าครับ
เฮ้ยหนุ่มสุดหล่อ หนุ่มสุดหล่อ
ครับ
ขยันทำงานดีเนี่ย
ครับผม
พอมีเงินแบบแบ่งๆบ้างไหม
ไปวอลบ้านกลับมาเหลือ 4,000 ครับ
โอเคไม่เป็นไร ไปพอบ้านที่อะไรกลับมาเหลือ 4,000 ไว้สัตว์
มันหนักมากครับ
เอาเหรอ มันใช้เงินเยอะเหรอ
โอ้ อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอได้ลอง
เดี๋ยว
ใช่ครับ
ไว้เดือนอื่นค่อยดูครับผมดวงจะหมดละ
ได้
จะบอกว่าดูเสร็จใช่ปะเอาดี
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับรับเลโก้12นะ
ไอ้เซิร์งไม่อยู่ ไม่มีเบอร์เซิร์ง
มีเป็นกล่องครับ
โอเคครับ เอา12ชุดครับ
มาตินเทคของมาเลย1370
ไอ้นี่
ครับลุงแป๊บนึงนะครับ
โอเค
129ครับ129
BBC BBC
ครับว่าไง
หัวหน้าแก๊งอยู่เปล่า
หัวหน้าแก๊งอยู่เปล่าไม่รู้เขาเข้าหรือเปล่า
เอาเหรอ
121
ยิ้มจบว่า
มาตามหามิจฉาชีพครับ
เข้าอยู่นะ
แถวนี้ได้มีมิจฉาชีพนะผมว่าผมได้กลิ่นตุ
เท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่กูละหนึ่งไอสัตว์
ไอพวกที่โกงเงินอะไรเงี้ยขอดูน้อยดูหน้ามันน้อย
280,000
พอไอ้นี่ไหมครับ พอมีเบอร์ติดต่อไหมแบบว่าผมอยากกู้เงินอะไรประมาณเนี้ย
280,000ครับ
เข้าไหมครับเข้าไหมครับ
เข้าแล้วครับ
ไม่รู้เข้าปะครับดูก่อน
ลุงกระเป๋าแล้วครับลุง
1370
อายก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 เราไปดิ เราติ๊กเกอร์ดิเอาติ๊กเกอร์ดิเอาติ๊กเกอร์เราไปดิ
จ้าแล้วปัจจิวุฒิใครมีบ้างครับ
มีครับ มีขายครับ มี
ขายเท่าไหร่ครับ
ขายเท่าไหร่อ่ะ900ได้ไหม850ได้ไหมมี
ลุงนี่ครับลุงดูนี่ลุงดูนี่ลุงดูนี่
ได้
แล้วติเยส
ลุงครับเขายังไม่เข้ามาครับ
โอเคไม่เป็นไรครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกูกำลังจัดชุดใหญ่ไฟปิ๊บเลย
อุ้ย
จูนรถตอนนี้ไม่มีคนค่อยจูนนะเด็ก มันต้องรอกาชามามันถึงคนจะมาคนจูนกันเพราะกล่องจูนมันน่าจะ
ขายของกรอบ
ไม่มีใครมีแล้ว
ไวเบไหมครับ เพชรแดงไม่มีไม่มี
ใครรับเพชรแดงไหมครับ
ที่เราไหนอ่ะ
ใครมีเพชรแดงบ้างครับ
มี
มึงไม่ได้ติดตามมึงไม่ได้ติดตามมานานแล้ว มึงบอกกูมีคอนบวก5หรอเฮียถ้ามึงไม่ได้ติดตามนานจริงนี่คือมึงน่าจะเห็นของในตู้กูแล้วมึงไม่ถามหน่อยเหรอว่ามาชงมาเชกูหายไปไหน <laughs> เฮ้ย สัตว์
ต้องเอาหมดเลยนะ โอเคกระเป๋าเลย ไม่ละพัน
มึงไม่ถามหน่อยเหรอว่ามาเชกูหายไปไหนปืนกูหายไปไหนบวก8แล้วทำไมกูเหลือแต่คอนบวก5ไอเวน
มาดิมากระเป๋าเลย
วันนี้แหละ เราจะออกปล้น โหมาตินแม่งโหดจริงมารับของได้ไงวันเนี้ยรับทั้งวันเลยไหมเนี่ยมาติน
รับเมื่อคืนครับลุงรับเมื่อคืน
1468โอเคถือว่าธุรกิจเราถือว่าคุยกันโอเคอยู่ ได้ครับโอเค ต้องให้เล่าอะไรเงี้ย รออะไร มีใครรับเพชรฟ้าไหมนะครับ
เราต้องใช้กี่พันอันเนี่ยมาตินมันถึงจะครบ
1,500ครับลุง1,500
อ๋อ1,500เลยเหรอ แล้วทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ยอย่างละชุดเนี่ย
ชุดละ35,000ครับลุง
โอ้ยสัตว์
เดี๋ยวผมส่งสลิปให้
สวัสดีครับคุณลุง
สลิปพี่อะไรวะสวัสดีครับ
สลิปทั้งหมดเนี่ยครับลุง
มึงจะส่งยังไงสัตว์
เอาผมจดไว้ครับลุง
อันนี้มึงส่งอะไรมา รวมน่าจะ10 ล้านอะ ดูทรงละ โคตรเยอะอะ โคย
ไม่ครับ
พอมีเงินไหมบ้างไหมครับ
หมายผมเหรอ
ใช่ มีแบ่งให้สักหน่อยไหมครับ ตอนนี้กำลังจะลำบาก แล้วแต่คุณจะให้มาเลยครับ
แล้วเมื่อไหร่แล้ว ลุงจะมาหาผมตอนไหนนะ
มาหาอะไรวะ
เอาก็เห็นตอนนั้นบอกว่าจะมาหาผมไม่ใช่เหรอคุย
ออกไปตีเหรอ
ใช่
ก็ ขอเวลา2 ปีได้ไหม ก็ขอ2 ปีแล้วกันนะ
คุณจะ
ปีหนึ่งอะ
ผมไปไม่ได้นะครับ
ปีหนึ่งหรือ2 ปีอะเดี๋ยวจะไปหา รอได้ปะล่ะถ้ารอได้ก็รอ กูมีแค่คอนบวก5
แสดงว่าตอนนี้ลุงไม่มีอำนาจใช่ไหม
มึงคิดว่าไงอะ เดี๋ยวพึ่งไอ้ศาสตร์ใจเย็น
ไม่ลุงผม โดนมาเยอะเหมือนกัน
โดนอะไรอ่ะ
โดนกระทืบนี่แหละลุง
เออก็ดีแล้ว
ใช่ สู้เขาไม่ได้ไงประเด็นอะ
ใครวะ
แถวเนี้ยลุง
เออเอซใช่ไหมเก่งจริงไลเกอร์อะ ไลเกอร์กับเอซโหดเว้ย
ใช่ครับ
เนี่ยเอซก็อยู่
ไหนดิ
ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูเหมือนแบบ ของเล่นน่ะแล้วเหมือนขี้ที่คนอื่นมาจิ้มเล่นได้อะอะไรประมาณเนี้ย แต่บางทีเขาไม่อยากจิ้มอะจิ้มทีเละอะเมื่อวานนี้โดนมาเชสับ2 ทีตายห่าไอ้สัตว์คุณว่าไงอะ
เพชรแดงอะไรวะพี่
โดนมาเชสับ2 ทีตายห่าเออเก็บแล้ว
30เลยไหมล่ะ30ก็ได้
แบบคนนี่เหมือนขี้อ่ะไอ้เหี้ย
น่าจะครบแล้วนะครับลุง
25พอ25พอ
ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ
ผมใช่ครับผมเบรก โอลิไว้ให้เพราะว่าถ้าสมมติว่าลุงตีไม้ก็เดี๋ยวเอาไว้ซื้อกันแตกครับลุง
โอเค เอาเงินมาเลย1370
1370
แล้วก็ไปที่เกตกัน แล้วมึงขนเกตใส่รถแล้วไง
ลุงกระเป๋าอะไรลุง
กระเป๋า1370ครับ อุ้ยขอบคุณครับ ใจดีจุงน่ารักจัง
อันนี้ลุงต้องจำไว้นะ
เอาไปครับ
ว่าครั้งหนึ่งโคอิเคยช่วยนะโอเคไหมลุง
โอเคไอ้เหี้ย
โอเคถือว่าลุงติดหนี้ผมนะ อันนี้ผมพูดตรง
โอเคได้
โอเคโคอิลุงต้องจำชื่อไว้นะโคอิ
เออ
ถือว่าผมจะปล่อยลุงไปแล้วกัน
โอเค เยี่ยมยอด
ผมจะลืมสิ่งที่ลุงทำพวกผมนะ
กูทำอะไรมึงเนี่ยไอสัตว์ฮะกูทำอะไรกับมึงเนี่ย
แต่หมายถึงคนอื่นไง
มึงก็ต้องไปให้คนอื่นสิเหี้ยมึงไม่เคยทำอะไรกูไม่เคยทำอะไรกับพวกมึงด้วยซ้ำ
อันนี้จริงอันนี้จริง
จริงไหมล่ะ
ใช่
เออ ไม่เคยทำอะไรกับมึงเลยสักนิดหนึ่งแค่มีไม้เคาะกระบาล2-3โป๊ก็ปกติของคนที่ต้องเอาไม้เคาะกระบาลกันแถวนี้แหละใช่ไหมล่ะแต่ว่าให้เกรดมาแค่20 บาทนะบุญทุนมันไม่นี่หรอก
กระทืบดับเบิลเฮดให้หน่อยได้ไหมครับ กระทืบดับเบิลเฮดให้หน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
ชีวิตแก๊งผมตอนนี้นี่ไม่ไหวแก๊งไหนเลย
ใช่หรอ
อ๋อคนออกครับ
ใช่ครับคนออกเยอะ
เพราะว่าเซนออกเหรอ
ไม่หมายถึงคนเก่าๆที่แบบว่าเคยเล่นกับ JK แบบเยอะๆ
หมดไฟ
มันเปิดเทอมครับ
อ๋อโอเค
ไอสัตว์
ขายตั๋วตีครับ
ออกไปเยอะมาก
กระทืบให้หน่อยครับพี่ผมเลือกพี่เป็นทางสุดท้ายครับพี่
ทืบใครครับ
ทืบดับเบิลเฮดครับ
ผมน่าจะโดนเขาทืบมากกว่ามั้ง
ผมไปบอกอินเวดได้ไหมพี่
อะไรนะครับอินเวดเอาเลยครับพี่ชายแก๊งผม
เออบอกอินเวด
ได้ครับพี่เพราะว่าดับเบิลเฮดเขาพวกเล็กโดนอะพี่
โอ้แต่ผมโดนพี่กระทืบมาเยอะมากเลยนะพี่จำได้ไหม
นั่นมันอดีตครับพี่ชาย
นี่ปัจจุบันแล้วเนาะพี่ชาย
เราต้องลืมสิ่งที่มันไม่ควรจำใช่ไหม
อืม
อะไรที่แย่ๆก็ลืมไปครับ ปัจจุบันยังก็ยังรันกันอยู่ครับ
โคอิหน้า TC โคอิหน้า TC แต่ก่อนผมโดนโคตรบ่อยอ่ะ
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นร่างไม่ใช่ร่างนี้ครับ
จบไม่ลงจริงๆไอ้เหี้ยคนมีแผลไอ้สัตว์
น่าจะเป็นบทบาทที่สมมติขึ้นมา
จมอยู่กับอดีตไม่อะไรไม่ทำอะไร
ใช่ครับใช่ครับเรามาผูกมิตรกันดีกว่าไหมโควิดเราเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไหม
เออ
ถูกไหมล่ะครับ
ไหนไหนไหนคุณก็คนน้อยแล้วเนี่ยยามที่เราตกต่ำกันสองแก๊งเนี่ยเรามาผูกมิตรกันไหม
แต่ยามตอนนี้ผมตกต่ำเนี่ย
ถ้าผมขึ้นไปสูงเมื่อไหร่ผมไม่ลืมคุณเอา
ใช่เหรอถ้าขึ้นไปจุดนั้นนะ
ถ้าขึ้นไปจุดนั้นคุณแบบเดี๋ยวผมจะตอบแทนคุณอย่างดีผมสัญญาละ
ไอเซนอยู่ปะไอเซนอยู่ปะเซนอะ
ตอนนี้ไม่อยู่
เรามาเริ่มสร้างความสัมพันธ์กันดีกว่า
ใช่เราอย่าไอ้นี่กันเลยอะไรที่มันผ่านมาเราก็อย่ากด
มันมีสองแก๊งที่ร่วมมือกันแล้วนะเซ็นสัญญากันแล้วด้วยนะว่ามันจะไม่ทิ้งกันอ่ะ
กันเลยครับ ใช่งั้นเราก็เซ็นสัญญากันไหมว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
ใช่เอาไหม
เอาไหมเอานะผมเอานะถ้าคุณปกป้องผมอะผมก็ต้องมาพึ่งจักรพรรดิอะตอนเนี้ย ถ้าจักรพรรดิหนึ่งปกป้องผมอะ ตอนนี้ผมก็แย่อะผมก็เลยหันมามองโคอิแก๊งแรกเลยนะ
เอแซเขายังไม่เอาผมเลยนะคุณคิดดูดิ
แย่กับแย่อยู่ด้วยกันนี่เป็นยังไงวะเนี่ยลุง
เป็นบวกครับ
เป็นบวก
เป็นบวก
เป็นพากันไปเดินครับ
มึงตรงติงกูกูตรงติงมึงเสมอกังอ่ะมึงเคยได้ยินไหมครับประโยคนี้
เคยครับเคย
นั่นแหละ
แค้นอยู่
แค้นอะไร
อย่าแค้นกันเลยครับพี่ชาย
อ่ะเรางั้นเรามาจบเรื่องแผลกันดีกว่าทำไงถึงจะหายแค้นอ่ะ อ่ะ
มาหาที่จุดสิ้นสุดเรื่องนี้ดีกว่าระหว่างความบาดหมางระหว่างเราเนี่ย
ใช่
ให้ผมไหว้พี่ไหมล่ะ
อ่ะกูไหว้ได้นะ
ไหว้พี่ได้นะ
เออ
พี่ผมยอมไหว้พี่เลยพี่
ให้กูไปวิ่งวนเมืองก็ได้แล้วให้โคอิหายโกรธนี่ทำได้นะ
เอาไหมล่ะ
เออ เอาจริง
ๆได้นะลุง
โอเคไม่มีปัญหา
แต่ลุงทำนะแต่ลุงทำนะกูไม่เกี่ยว
ลุงทำเหรอ
อ่ะกูทำได้กูเป็นหัวแก๊ง ถ้ากูจะทำให้ความบากหมามึง ไอเนี่ยกูวิ่งได้รอบเมืองอ่ะชิว
ช่วยผมเยอะจริง แต่คนเนี้ย
ฮะ ไม่น่ามีอะไรนะครับพี่ชาย
ลุงเล็งไปทาง
อ๋อพี่ได้จำผิดครับใช่ครับพี่ เขาด่าผมแบบเหมือนหมูเหมือนหมาเลยอ่ะ
อุ้ยผมโดนโอ้ยผมโดนเหมือนกัน
ผมไม่เคยด่าโควิดในทีซีเลยนะครับ การตีการมีปัญหากันก็เรื่องปกติไงที่เราจะมีคำด่าอะไรเงี้ยครับใช่
คือการ เรื่องปกติขัด
ใช่ครับมันแค้นกันอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าในทีซีผมให้เกียรติโควิดตลอดไงตรงนี้แหละประเด็น เรา ต่อให้เราตีกันมา100 ครั้งอ่ะแต่ถ้าเรามาเจอกันด้วยความรู้สึกดีมันก็จบปะ
ใช่ สักครั้งนึงก็อยากลองชนะ JK สักครั้งนึง
แต่ตอนนี้ก็ชนะ
เอาเลย
อ่ะตอนนี้ชนะละ
เอาดิเอาเลยเอาสิเอาเลย
อ่ะเรียกกูไปทีซีเดี๋ยวกูยอมเลย
เรียกไปเลยเดี๋ยวกูเล่นด้วยเลยเอา
เฮ้ยชักอาวุธมาเดียวว่าพวกเราพร้อมกันขนาดไหน
พร้อมแล้วพี่นี่พร้อมแล้วพี่นี่
เธอมึงเห็นอาวุธพวกกูไหมเอาง่ายว่ากูลุมมึงหนึ่งคนเนี้ยมึงไม่ตายแน่นอนกูมั่นใจ ตอนเนี้ยตีไปเหมือนมดกัดอ่ะ
แต่เราจะจับมือใช่ไหมลุง
จับสิจับไหมล่ะ
คุณจะไม่เดียวดายแล้วผมจะดึงอินเวดมาอีกแก๊งหนึ่ง
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ใช่เหรอลุง
ผมว่าเรื่องขั้วอำนาจมันคุยกันยากนะแต่ถ้าเราคุยกันก่อนเนี่ยมันก็น่าคุยกันได้นะ
อันนี้ก็จริงนะ
ผมให้คุณขึ้นเป็นหนึ่งก่อนเลย ผมยอมเป็นที่สาม
เรายอมไปที่สุดท้ายเลยเรายอมไปที่สุดท้าย
ใช่เพราะเราคุยกันไงเราผมให้เกียรติคุณไงก็เหมือนคุณชนะการเลือกตั้งอ่ะผมให้สิทธิ์คุณจัดตั้งก่อนเลย
แต่ใช่คุณจัดตั้งมาได้เลยครับ <laughs> จริงจริงอันนี้จริง
อ๋อจับมือกันแน่นเลยใช่ไหมลุง
แน่นแน่นเปี้ย
คุณเคยผมปล่อยมือใครเวลาผมจับมืออะอย่างดับเบิลเฮดอย่างเงี้ยอ่ะลูกรักระบบลูกรักแต่ก่อนดับเบิลเฮดมาที่หนึ่งถูกไหมแต่ในเมื่อเขาเลือกที่จะปล่อยมือผมแล้วครับเขาเป็นคนเลือกเองนะเขาจะปล่อยเองครับผมก็ต้องตามนั้น
กรีดเลือดสาบานไหมครับ
กรีดเลือดเลยเหรอลุง
ใช่กรีดเลือดสาบานเลย
ให้ผมบีบน้ำตาไหมครับเผื่อคุณจะเชื่อ
แต่ตุงก็เป็นมิตรกันได้ใช่ไหมล่ะ
ได้อยู่แล้วแน่นอน
เดี๋ยวเอาคุณเอาปรึกษาเซนก็ได้นะถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวรอเซนอยู่รอเซนมาดีกว่ารอเซนมาดีกว่า
เดี๋ยวรอเซนมาคุยแล้วเดี๋ยวมาคุยอีกรอบไหม
เออ
เอาไงดีครับ เนี่ยตอนเนี้ยผมกำลังเล็กแต่ถ้าผมโตเมื่อไหร่เนี่ยแก๊งคุณจะไม่มีหมายหัวแน่นอน
ได้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะ
แล้วเราจะเอาเอซออกมาจากที่หนึ่งกันแล้วคุณก็จะขึ้นเป็นที่หนึ่งแทนผมเป็นที่สอง
เป็นตอนสักเดือนสองเดือนที่แล้วผมยังกล้าพูดนะ
เดี๋ยว
เย้ยพี่ชายคนเรามันก็มีผิดพลาดกันไงพี่ตอนพี่แยกผมหาพี่แก๊งแรกเลยเนี่ยตอนผมแยกพี่ก็คุยกับผมไงก็เราก็สินเสมอกันละเราแยกทั้งคู่ลบจนลบเป็นบวกในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
หมายถึงเรียกไปไหนนะ
ไม่ก็ตอนที่เราแยกไงเราก็มาคุยกันแก๊งแรกไง
คุยหน้าดีฟรีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับนี่แหละคุยนี่แหละพี่ผมไปสั่งงานแป๊บนึงนะพี่ไอ้จูโฮมึงเอามึงหาของบวกตีบวกไม้บวกห้าหน่อยดิเอาตังค์ให้
อะไรนะวัดอะไรนะครับ
มึงของตีบวกห้ากูหน่อย
ตีบวกห้าอ๋อ
มาเต้นไปยัง
ฟ้า
แต่ลุงอย่าลืมนะลุง
แต่งมี
มึงไอเซนโทรมาแล้วโทรมาหากูหน่อยเบอร์869
มึงไม่ได้โอนตังค์ให้เขา
869615
869615
ใช่ใช่ปะ
เอา
มาเต้น
ไม่ถ้าผมโอนไปมันเดี๋ยวผมจะโดนนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเรียนเกรดแป๊บนึงนะ